ในวันนี้เราจะเดินทางเพื่อพิสูจน์สมรรถนะรถยนต์ Crossover ไปพร้อมๆกัน ด้วยการเดินทางไกลที่เป็นภาคต่อจากปีที่แล้ว กับการขับรถข้ามทวีป ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางจากประเทศมองโกเลีย ดินแดนแห่งเอเชีย ซึ่งจะมุ่งหน้าข้ามฟากไปสู่เมืองมอสโก ประเทศรัสเซีย ซึ่งสิ่งที่เราต้องพิสูจน์จากอุปสรรคที่เกิดขึ้นในเส้นทาง รถยนต์ Crossover กลุ่มนี้ ในแบบเดิมๆจากโรงงาน ที่ไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น กับระยะทางกว่า หกพัน กิโลเมตร ความสวยงามและอุปสรรค ความเหนื่อยล้า ความหนาวเย็นและหิมะที่ตกตลอดเวลา งานนี้กลุ่มรถยนต์ Crossover จะบุกไปถึงปลายทางได้อย่างไร
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เมืองอูลานอูเดประเทศรัสเซีย ตรงนี้เนี่ยคือดินแดนของเขตไซบีเรียนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับทาง Mazda นะครับก็ต่อยอดจากเมื่อปีที่ผ่านมานะครับที่เราเดินทางจากกรุงเทพนะครับขับรถด้วย Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับเดินทางนะครับจากกรุงเทพมหานครมาถึงเมืองอูลานบาตานะครับเมืองหลวงของประเทศมองโกเลียนะครับด้วยระยะทางนะครับกว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็ปีนี้เองนะครับ Mazda เนี่ยก็นำตัวที่เรียกว่ารถยนต์นั่งภายใต้พื้นฐานของรถยนต์นั่งก็คือรถ Crossover นะครับสองตัวก็คือตัว Mazda CX-3 แล้วก็ Mazda CX-5 ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็น Crossover ที่อยู่บนพื้นฐานของรถยนต์นั่งเลยแต่ว่าเราเดินทางมานะครับจากประเทศมองโกเลียนะครับก็คือเมืองหลวงนะครับที่อุลานบาตานะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อูลานอูเดนะครับเราเดินทางมาเนี่ยสองวันแล้วนะครับก็มาถึงตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถ Crossover เนี่ยเอาอยู่นะครับก็คือเราเดินทางมาทั้งหมดเนี่ย ทุกสภาพอากาศหรือว่าภูมิประเทศต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างจากเมืองไทยเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะภูมิอากาศตอนนี้ตอนนี้มันติดลบสี่องศาแล้วนะครับก็สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ Mazda เนี่ยนำพาคณะสื่อมวลชนเนี่ยกลุ่มแรกนะครับที่บินตรงมาจากกรุงเทพมหานครมาลงที่ปักกิ่งนะครับแล้วก็ต่อเครื่องจากปักกิ่งเนี่ยมาลงที่เมืองหลวงของมองโกเลียก็คือเมืองอุลานบาตาแล้วก็เราเริ่มต้นขับนะครับจากเมืองอุลานบาตาเนี่ยเพื่อมุ่งหน้าสู่ชายแดนระหว่างมองโกเลียนะครับกับรัสเซียคืนแรกเนี่ยเรานอนที่เมืองสุกบาทานะครับทำพิธีนะครับในเรื่องของการนำรถข้ามแดนจากประเทศมองโกเลียเนี่ยเข้าสู่รัสเซียสิ่งสำคัญนะครับก็คือเอกสารเอกสารที่เราจะนำรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยข้ามไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับซึ่งทุกที่เป็นเหมือนกันนะครับในระหว่างทางต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราผ่านสภาพภูมิอากาศที่หนาวเหน็บผ่านสภาพภูมิอากาศที่ทั้งหิมะตกนะครับขาวโพลนไปหมด ทั้งเมืองเลยนะครับรวมถึงตลอดเส้นทางเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นเลขศูนย์เลยนะครับนอกนั้นติดลบหมดเลยนะครับแต่ว่ารถยนต์ crossover ประเภทนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสามารถที่จะไปไหนได้ทุกที่เลยตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงที่เมืองอูลานอูเดนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับต้องบอกว่าเราจะเดินทางไปยังทะเลสาบน้ำจืดหรือว่าทะเลสาบที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลกกว่า ยี่สิบห้า ล้านปีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้ไปถึงไบคานเลคเนี่ยก็ระยะทางประมาณหกร้อยกิโลนะครับก็ติดตามชมนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้จะสนุกสนานแค่ไหน ก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ทะเลสาบไบคานถือว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ทะเลสาบแห่งนี้ยังเป็นทะเลสาบน้ำจืดด้วยการเดินทางที่มาจากตรงนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราผ่านทั้งหิมะผ่านทั้งภูเขาต่างๆนานาเมื่อวานนี้นะครับเราเดินทางมาเกือบห้าร้อยกิโลเมตรนะครับเพื่อที่มาถึงจุดนี้เนี่ยแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางต่ออีกเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะไปยังเมืองระหว่างไบคานกับโนโวซิบีสก็ต้องติดตามกันนะครับว่าเราจะเดินทางคาราวานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้นะครับที่เพียบพร้อมไปด้วย Skyactiv Technology เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศนะครับขึ้นเขาลงเขาทางคดโค้งต่างๆนะครับมากมายในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเส้นทางรวมถึงฝนตกหิมะเกาะนะครับทั้งหมดเนี่ยที่เราเดินทางเนี่ยต้องบอกว่า Mazda Crossover รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะพาเราไปได้ทุกที่นะครับก็สามารถที่จะให้ torque ให้แรงบิดต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองไตเคิร์ดนะครับเราเดินทางมาจากทะเลสาบไบคานเมื่อวานนี้นะครับรวมเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะครับก็เมืองนี้นะครับถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางนะครับตั้งแต่เราเดินทางมาทั้งหมดเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงโนโวซิบีสนะครับก็ครึ่งทางพอดีนะครับของการเดินทางสี่วันแล้วก็ครึ่งทางของการเดินทางก็คือ สองพัน กิโลเมตรนะครับเมืองนี้ไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากแต่ว่าคนที่จะเดินทางนะครับก็ต้องมาแวะพักที่เมืองนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวในการเดินทางนะครับต่อไปเนี่ยเราจะเดินทางไปที่คาสโนยาร์นะครับก็เกือบห้าร้อยโลครับถนนหนทางต่างๆหรือว่าสภาพต่างๆนะครับก็ยังเป็นทิวสนนะครับ วิวสวยงามนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับเราก็จะเห็นนะครับทั้งต้นไม้สีเขียวสีทองเหลืองอลามนะครับเส้นทางเนี่ยมีปรับปรุงบ้างนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเส้นทางตรงๆแล้วก็สวยงามนะครับเรากำลังเดินทางเข้าสู่ความเจริญของรัสเซียเมืองแห่งนี้นะครับก็ยังอยู่ในเขตของไซบีเรียอยู่นะครับแต่ว่าเรากำลังจะข้ามนะครับไปที่ คาสโนยาสนะครับก็ต้องติดตามชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างหนาวมากครับตอนนี้ครับ ครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่เมืองคาสโนยัสนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นฝั่งไซบีเรียตะวันตกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เคมีโลโวนะครับซึ่งจะเข้าไปอีกนะครับเข้าไปสู่ความเจริญของรัสเซียเข้าไปอีกนะครับก็วันนี้เนี่ยมีภารกิจอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับสภาพบ้านเมืองของเมือง คาสโนยาสนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับแล้วก็มีธุรกิจต่างๆมากมายเนี่ยก็ผู้คนพลุกพล่านนะครับก็ทำให้เมืองนี้มีความทันสมัยมีความเจริญนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยติดตามดูนะครับว่าการเดินทางเปิดประสบการณ์สุดขั้วโลก กับ Mazda Crossover นะครับจะเป็นยังไงบ้างติดตามชมครับ ครับตอนนี้เราเราอยู่ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองเคโมโลโวนะครับซึ่งเหลืออีกประมาณสักสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่นะครับท่ามกลางหิมะกำลังโปรยปลายนะครับลงมาต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันคือสิ่งที่ที่เราตามหาตลอดทริปนี้นะครับก็คืออยากสัมผัสว่าการที่หิมะลงมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศสัมผัสกับกลิ่นอายแห่งความหนาวเหน็บนี้เป็นยังไงบ้างนะครับโดยเฉพาะเราก็มากับฝูง Skyactiv นี้นะครับ Crossover ของ Mazda นะครับก็ถือว่า ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีแม้แต่ถนนนะแต่มีหิมะโปรยปลายนะครับถนนลื่นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าระบบช่วงล่างของ Skyactiv นะครับก็ยังสามารถที่จะพาเราไปถึงจุดหมายได้นะครับก็ติดตามดูนะครับว่าเราถึงเมืองนะครับเคโมโลโวเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับติดตามชมครับ วันนี้เราเหลือการเดินทางในวันที่เจ็ดวันสุดท้ายเนี่ยอีกประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่ โนโวซิบีสนะครับซึ่งเป็นเมืองสุดท้ายจริงๆของเขตไซบีเรียนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่รัสเซียและก็ข้ามจากทวีปเอเชียไปสู่ทวีปยุโรปต้องบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้นะครับวิถีชีวิตต่างๆที่เราได้สัมผัสวิถีของชุมชนต่างๆรวมถึงผู้คนนะครับที่อยู่ในเมืองในแต่ละเมืองเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับกฎจราจรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเราขับผ่านมาทุกๆเมืองเนี่ยต้องบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาเคร่งครัดในเรื่องของการจราจรนะครับการเดินทางในวันนี้นะครับกลุ่มแรกนะครับถือว่าเป็นการสิ้นสุดแล้วในวันนี้นะครับที่เราจะเดินทางไปอีกสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับเพื่อที่เข้าสู่ความศิวิไลซ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองสุดท้ายนะครับที่โนโวซิบีสเนี่ยถือเป็นเมืองสุดท้ายของเขตไซบีเรียนะครับก็คอยติดตามชมนะครับว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนก็คอยติดตามชมนะครับว่าตลอดการเดินทางของเรานะครับในทริปแรกเนี่ย สามพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ย มีทั้งความตื่นเต้นมีทั้งความสนุกสนานถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ เราไม่เคยได้สัมผัสที่ไหนมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่เมืองนะครับโนโวซิบีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการเดินทางระยะทางกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับจากกรุงอุลานบาตานะครับประเทศมองโกเลียนะครับเดินทางข้ามชายแดนนะครับระหว่างมองโกเลียกับไซบีเรียผ่านความเหน็บหนาวผ่านทุกภูมิประเทศภูมิอากาศต่างๆนานานะครับรวมทั้งหิมะตกตลอดการเดินทางกว่า เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้ผมมาถึงจุดหมายของครึ่งทางของการเดินทางแล้วนะครับก็ถือว่าทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมว่านี่คือการเดินทางแบบคาราวานที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับกับการสัมผัสประสบการณ์สุดขั้วโลกแบบนี้นะครับแล้วเราก็ผ่านทุกอย่างมา แบบสะดวกสบายนะครับจากการเดินทางในครั้งนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งไม้ต่อให้กับกลุ่มที่สองเพื่อเดินทางอีก สามพันห้าร้อย กิโลเมตรเข้าสู่ประเทศรัสเซียนะครับผ่านจากฝั่งของทวีปเอเชียนะครับข้ามไปสู่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ไปจบกันที่กรุงมอสโกนะครับเมืองหลวงของประเทศรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางเนี่ยจะเป็นยังไงฮะติดตามกันต่อไปครับอีก แปด วันนะครับของการเดินทางที่เราจะเดินทางจากณเมือง โนโวซิบีสแห่งนี้นะครับเพื่อที่เข้าสู่กรุงมอสโกครับ
ทั้งหมดนี้เป็นการเดินทางเพียงครึ่งเดียวที่กลุ่มรถยนต์ Crossover ได้เดินทางมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใช้ระยะทางไปเพียง สามพัน กว่ากิโลเมตร แต่ในการเดินทางครั้งนี้ยังเหลือเส้นทางอีก สามพัน กว่ากิโลเมตรที่ต้องเดินทางต่อ ซึ่งเป้าหมายปลายทางคือเมืองมอสโกประเทศรัสเซีย ในสัปดาห์หน้าเรามาชมภาพอุปสรรคและความตื่นเต้นในเส้นทางที่เหลือกันต่อ รวมถึงบรรยากาศความประทับใจกับเส้นทางที่กลุ่มรถยนต์ Crossover กลุ่มนี้ได้ลุยไปถึง ในคอคนรักรถ Carlover Review